สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim ครับเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับเสือสมิงครับ 16 ออนครับ ตัวนี้สีผ้าเป็นงานสี midnight เป็นงานตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ป้ายเป็นป้ายหนังวัวแท้ครับเป็นงานนะครับลงเลเซอร์ครับปั๊มสีลงไปสวยๆแบบนี้เลยครับแบรนด์เขนครับรุ่นเสือสมิง ป้ายหนาอยู่ที่ 2 มิลสอดเข็มขัดด้านหลังนะฮะงานเย็บทางแบรนด์เย็บเดินได้ทั้งหมด 3 เส้นครับเอกลักษณ์ครับเป็นรูปเขาควายครับโลโก้ทางแบรนด์ตัวนี้ปักด้วยนะครับทำเป็นลายเสือสมิงเลย นะครับด้วยด้ายสีเหลืองและด้ายตัดด้วยด้ายสีดำครับนี่เลยนะครับเป็นงานรุ่นใหม่สุดครับเป็นงานผ้าดิบๆ 16 ออนสีผ้าเป็นงานสี midnight นะครับตัวนี้จะมีกระบอกเล็กแล้วก็กระบอกตรงครับมี 2 ทรงให้ลูกค้าเลือกเลยครับ กระดุมครับเป็นงานปั๊มลายทางแบรนด์ครับกระเป๋าเล็กเป็นงานโชว์ริมครับรีเวทเป็นงานปั๊มลายทางแบรนด์เหมือนกันนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ครับ detail ด้านใน เรื่องราวของเสือสมิงครับ รายละเอียดตรงปกแบบนี้เลยสวยเลยนะครับนี่ ตัวใหม่สุดเลยครับเข้ามาวันนี้แล้วนะฮะงานเย็บเดินได้ลูกโซ่ทั้งหมด 3 เส้นครับ นะครับ ด้านหน้าครับกระเป๋าครับเป็น ผ้าแคนวาสครับหนาๆเลยสาบกระดุมงานโพกแน่นๆครับเป๊กหมุดใช้เป็นงานปั๊มแบรนด์ปั๊มคำว่าเขนลงไปภาษาไทยแบบนี้ครับราคาเพียง690 บาทนะครับเป็นงาน 16 ออริมแดงครับมีกระบอกเล็กกระบอกตรงนะครับกระบอกเล็กผลิตเอว28 ถึง 38 ครับส่วนกระบอกตรงผลิตเอว28 ถึง 40 นะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้เลยสนใจสั่งเลยนะครับจัดส่งพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ